ช่วงหนึ่งก็ มาขึ้นช่วงหนึ่งแล้วค่ะเนาะ เพื่อยืนยันตัวตนนะคะ เราก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจว่าทองปอนสิเปิดช่วงใดเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆก็มาเป็นกำลังสำรวยเนาะค่ะ เพราะว่าคอมเมนต์เรียนกันไปก่อนน้องอันทองปอนก็ยังตอบบ่ทันเนาะค่ะเนาะเอาใจดวงน้อยๆมาฝากด้วยยินดีต้อนรับนะคะมาแล้วค่ะสวัสดียินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะน้องสำรวย คุณวัชรีคุณพี่บ้านสวนสวัสดีค่ะคุณวัชรีสวัสดีค่ะคุณพี่บ้านสวนนะคะมาเพิ่นได้หลายเวียกหลายงานแล้วนะคะเนาะ สมัยดังเดิมโบราณโบราณตะพอและแม่เพิ่นว่าเนาะเอาตื่นยังสายตื่นสายเลย แต่ว่าช่วงเช้าๆนี่เพิ่นก็เปิดบ้านหลายเพิ่มใจที่8ขอบคุณมากนะคะคุณวัชรีเนาะค่ะเนาะคุณป้านวลก็สวัสดีพี่วัชรีเนาะค่ะเนาะคงคาเนาะค่ะเนาะขอขมา เมียคงคาเนาะค่ะเนาะอโหสิกรรมที่ไปได้แปะ อีหยังเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่ามันฝากนี่เนาะค่ะเนาะ คุณดวงใจ ประสาทสีเนาะค่ะเนาะท้องปอนอันถือบ่เนาะอันบ่ถือก็ขอคงคาเนาะค่ะเนาะขอขมา เมียคงคาเนาะค่ะเนาะอโหสิกรรมที่ไปได้แปะ อีหยังเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่ามันฝากครับสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณปัชญาเนาะค่ะ ทักทายตอนเช้าครับคุณสำนักมี <laughs> ของความเข้ามาอีกนะสวัสดีครับคุณแม่ล้มไซเนาะค่ะเนาะสวัสดีคุณ ทองปอนจ้าเนาะค่ะกันและกันค่ะขอบคุณมากๆนะคะคุณป้านวลเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าคุณกำไลนะคะคุณดวงก็ขอตัวไปเนาะค่ะเนาะทุกดวงใจด้วยค่ะเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดใจให้ท้องปอนนะคะเนาะท้องปอนกะว่ามีอ่านได้ฝากนะคะว่าสิเปิดประมาณ 5:30 เนาะค่ะเนาะแอท้องปอนกับฟ้าวเป่าว่ามันไกลไปแล้วเนาะค่ะฟ้าวผ่านมาเบิ่งใครแน่เนาะค่ะเนาะดีใจเนาะค่ะไกลกันก็คือสิอยู่ไกลๆแถวนี้เนาะค่ะเนาะก็คือสิเป็นอำเภอเดียวกันกับท้องปอนเนาะค่ะเนาะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะเดินทางปลอดภัยโชคดีมีชัยนะคะน้องกำลังสิไปทำบุญน้ำเพลินเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ของเขาเปิดบันก้อนบางที่บางครั้งบางคราวมื้อนี้ก็สิบ่สะดวกเนาะค่ะท้องปอนก็ เลยเอาช่วงเช้านะใจค่ะขอบคุณ8ดวงใจนะคะเนาะ <laughs> ที่มากดดวงใจให้ทองปอนขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณคุณวัชรีนะคะขอบคุณคุณป้าแต่ว่าช่วงกลางวันนี่ก็แดดร้อนเนาะค่ะว่าหนาวเนาะค่ะช่วงเช้าก็พอดีพอดีเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันได้หนาวเนาะค่ะเนาะพอดีก็มาทักทายกันได้เนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกกำลังใจเด้อ ถ้าเปิดดวงตาให้เปิดช่องเปิดค่าการมองเห็นให้ท้องปอนนะคะเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะน้องสำรวยตื้อเดียว <coughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะพอดี สวัสดี สวัสดีคุณสำรวยค่ะเนาะค่ะคุณดวงสิไปธุระเนาะค่ะเนาะ เห็นหลายท่านเนาะค่ะอยู่บนโปรไฟล์สะดวกกับเขามาทักทายกันเลยเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากๆนะคะ เพราะว่าท้องปอนกะให้โอกาสเพื่อนๆทักทายกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขามาแล้วก็ทักทายกันเนาะค่ะ ท้องปอนก็ขอรายงานตัวแล้วก็ <laughs> เพื่อว่าให้เจ้านายหูเนาะค่ะเนาะว่าเขายังยืนยันตัวตนทั้งทำหน้าที่ของตัวเองเนาะค่ะเนาะเฮลเคียเอเตอร์ทุกคนนะคะวันนี้ท้องปอนขออนุญาตเปิดบ้าน <laughs> แต่เช้าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ เปิดบ้านหาเวลาให้ตนเองเนาะค่ะ ก็ได้เปิดบ้านขึ้นมาทักทายเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายามกลางวันกลางเว้นเฮาก็บ่ได้สะดวกค่ะบางหันท้องปอนขึ้นเพิ่นก็เปิดแต่ว่าท้องปอนบ่ได้ไปเนาะค่ะวันนี้บ่ได้เข้าไปเนาะค่ะเพราะว่าท้องปอนก็ฟ้าวเปิดบ้านคือกันเนาะค่ะเนาะ บ่ทันได้เรียบร้อยดีเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็ทักทายท้องปอนได้เด้อค่ะเด้อค่ะ ขอบคุณคุณวัชรีขุมเพชรเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณคุณป้านวลเนาะค่ะขอบคุณคุณป้านวลโปรไฟล์นะคะคุณพี่โสดเข้ามาหรือยังเนาะเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันได้เห็นทักทายเพื่อนเนาะค่ะเนาะ คุณพี่โสดนะคะเดี๋ยวท้องปอนจิได้เวลาคุณวัชรีก็ตัวจ้าขอบคุณมากค่ะคุณดวงเนาะค่ะเนาะขอบคุณที่มาส่งกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะเด้อโปรไฟล์นะคะคุณพี่โสดเข้ามาหรือยังเนาะเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันได้เห็นทักทายเพื่อนเนาะค่ะเนาะ คุณพี่โสดนะคะเดี๋ยวท้องปอนจิได้เวลาคุณวัชรีก็ ขอบคุณท่าน AI นะคะ ขอบคุณท่านระบบค่ะแล้วก็ขอบคุณน้องสำรวยที่มาให้กำลังใจค่ะขอบคุณน้องนี้เนาะค่ะเนาะ คุณดวงใจ ประสาทสีเนาะค่ะเนาะท้องปอนอันถือบ่เนาะอันบ่ถือก็ขอคุณดวงใจสี่ดวงใจค่ะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณตื่นสวัสดีอรุณสวัสดิ์ <laughs> โอ้ท้องปอนอันมาท่านเนาะเนาะค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะคุณพรพาเพลินเนาะค่ะเนาะท้องปอนก็สิใส่ ประมาณอยู่30 นาทีเนาะค่ะเนาะ หรือหากว่าท่านว่ามีเพื่อนเข้ามาทั้งวันก็ได้เสาร์เพื่อกันเนาะพร้อม มาพร้อมดวงใจเรียกค่ะขอบคุณดวงใจมากนะคะน้องสำรวยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะทั้งวันก็สิใส่ ประมาณอยู่30 นาทีเนาะค่ะเนาะ หรือหากว่าท่านว่ามีเพื่อนเข้ามาทั้งวันก็ได้ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ต้องปอนก็ว่าถ้าเพื่อนๆบ่ทันมาหอดเนาะค่ะนั่งเว้าอยู่ นั่งท่าเพื่อนๆเนาะค่ะเพื่อนๆนั่งท่าเพื่อนจักน้อยเนาะค่ะเนาะ บางครั้งบางคราวบางที่เพื่อนๆก็ยังสิบ่ทันได้ผ่านมาเนาะค่ะ ทองปอนก็สิขอลงเด้อค่ะเด้อเพราะว่าได้เวลาเลยเวลามาแล้วทองปอนก็สิไปธุระเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆก็ <coughs> เป็นกำลังใจให้ทองปอนเนาะค่ะเนาะ คุณพี่บ้านสวนก็ สวัสดีจ้าคุณป้านวลเนาะค่ะเนาะนี่เนาะค่ะเนาะ คุณดวงใจ ประสาทสีเนาะค่ะเนาะทองปอนอันถือบ่เนาะอันบ่ถือก็ขอ ตื่นเช้าอหย่างเนาะว่าอยากเว้าเนาะค่ะเนาะเพลงก็ได้ คันบ่มีของให้ฮู้ว่าเจ้านาย ว่าเฮายังเฮ็ดงานให้เจ้านายอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าทองปอนก็ ขึ้นมาเปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะเพิ่นๆกลายไปกับไผเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะเนาะขอบคุณดวงใจ6ดวงใจเด้อค่ะเด้อใจค่ะขอบคุณ8ดวงใจนะคะเนาะ <laughs> ที่มากดดวงใจให้ทองปอนขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณคุณวัชรีนะคะขอบคุณคุณป้าก็บอกว่าถือก็ขออภัยเด้อค่ะเด้อบอกถือขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ คุณปัดก็สวัสดีน้องสำรวยโอ้สวัสดีคุณสำรวยนะครับ เนาะ เพื่อนๆตื่นเลยยังเนาะค่ะ เพราะว่าท้องปอนเองก็มากค่ะ สงสัยมื้อนี้เพื่อนๆคือสิบ่ทันได้ตื่นกันบ่จังไดเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไปเขาเสร็จแล้วก็เอาเปิดบ้าน ฮอดเวลา6 โมงก็สิไปทำบุญนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะท้องปอนก็เลยมาเปิดเนาะค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะท้องปอนก็สิลงไลฟ์คือกันเนาะค่ะเนาะก็เลยให้โอกาสเพื่อนๆทักทายกันเนาะค่ะเนาะผู้มาที่หลังเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณมากๆประสาทสีเนาะค่ะเนาะแล้วก็คุณ สวัสดีค่ะคุณนันทินีเนาะค่ะอรุณทายามเช้าเนาะค่ะคุณป้านวล คุณป้านวลอยู่โคราช มาทำงาน คงคาเนาะค่ะเนาะขอขมา เมียคงคาเนาะค่ะเนาะอโหสิกรรมที่ไปได้แปะ อีหยังเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่ามันฝากในห้องไลฟ์นะคะคุณป้านวลเนาะค่ะเนาะ สวัสดีทักทายกันเนาะค่ะ <coughs> ทั้งไปยังไงก็ขอขอบคุณนะคะเด้อขอบคุณ เพื่อนๆที่มาส่งกำลังใจย้อนหลังเด้อค่ะเด้อถ้าบ่ได้มาช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆตื่นเลยยังเนาะค่ะ เพราะว่าท้องปอนเองก็สวัสดี เช้าค่ะขอบคุณมากนะคะยินดีต้อนรับค่ะคุณนันที่นี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆนะคะน้องสำรวยก็กันและกันค่ะขอบคุณมากๆนะคะคุณป้านวลเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าคุณกำไลนะคะคุณดวงก็ขอตัวไปกลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะเพื่อนๆพี่ๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไปธุระเนาะค่ะเนาะ เห็นหลายท่านเนาะค่ะอยู่บนโปรไฟล์สะดวกกับเขามาทักทายกันเลยเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากๆนะคะ <laughs> มาเลยไปซื้อกระทงมาแล้วเนาะค่ะเอากระทงมาแล้วกับเขามีบอลลอยลอยอยู่องค์เนาะค่ะแต่ว่าเมื่อปีนี้ มีหม่องลอยอยู่ไกลๆที่ไปธุระเนาะค่ะเนาะ เห็นหลายท่านเนาะค่ะอยู่บนโปรไฟล์สะดวกกับเขามาทักทายกันเลยเด้อค่ะเด้อขอบคุณมากๆนะคะ แล้วค่ะต้องปอนต้องเรียนเอา ขอบคุณดวงใจนะคะสีดวงใจที่มอบให้ทองปอนก็ขอบคุณมากๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณ7ดวงใจเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบไลค์ลงไลค์เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อขอบคุณผู้มาตั้งแต่ต้นจนจบเนาะค่ะเนาะท่องปอนค่ะได้เวลาลงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าท่อง